ช็อกโกแลตนี่น่ากินจังเลย
No.
หยุดนะแมรี่ห้ามใช้นิ้วจุ่มลงไปในน้ำพุนะ รอจานของเราก่อนสิ นี่ไงที่เรารอคอยกระบองเพชรงั้นเหรอ น่ากลัวจังเลย ไม่เห็นต้องกลัวเลย แมรี่ฉันโชคดีกว่าเธอเยอะเลย นี่คือเยลลี่ลูกตาลนะ ฉันจะกินมันเดี๋ยวนี้ แต่ฉันมีความสุขมากเลยนะ มีหอมแต่ก็น่ากินด้วย ฉันรอไม่ไหวแล้วล่ะ โอ้กินพร้อมกัน2 อันเลยละกัน โอ้อร่อยจัง มีมาม่าเละใส่ลุงด้วย นี่ก็อร่อยมากเหมือนกัน ยังไม่หมดนะ เธอรู้ไหมว่าในเยลลี่ลูกตามีน้ำหวานสอดไส้ด้วย เลิกโม้ได้แล้วนะ ตอนนี้ก็จุ่มเยลลี่ของเธอในน้ำพุได้แล้ว อย่าเสียเวลา มันจะอร่อยมากแน่ๆเลย มาม่าเลดกับช็อกโกแลตเป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดเลย ตอนนี้ลูกตาของฉันดูน่ากินตั้งเยอะ ทั้งอร่อยและก็ทั้งหนึบหนับมากเลยอะ น่าเสียดายที่มันหมดแล้วแต่ฉันยังมีอีกนะ ดูสิ ตอนนี้เยลลี่ลูกตาของฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลตล่ะดูนะ ดูน่ากินสุดๆเลย ต้องรีบกินแล้วก่อนที่จะมีใครมาขโมยของฉัน โดยเฉพาะว่าแมรี่เธอดูหิวหิวมากเลย เคสโชคดีจังเลยได้ของอะไรขนาดเนี้ย ส่วนเธอก็มีกระบองเพชรไงล่ะ ส่วนของฉันอร่อยมากจะกินได้ไปตลอดชีวิตเลย อร่อยจนไม่อยากให้หมดเลยล่ะ อร่อยทุกลูกเลย น่ากินจังเลย โอเค แมรี่ฉันกินหมดแล้ว ดูสิ เธอน้ำลายไหลแล้วล่ะ ส่วนเธอก็มีช็อกโกแลตเต็มหน้า ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย เช็ดก็ออกแล้ว อ๋อมันติดอยู่ที่แขนของฉันด้วย ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ดูเหมือนว่าถึงเวลาต้องลองกระบองเพชรของฉันแล้วสินะ โอ้ฉันไม่อยากทำเลยอ่ะ มันเต็มไปด้วยหนาม หรือบางทีถ้าเคลือบด้วยช็อกโกแลตอาจจะกินได้ก็ได้นะ อย่างนี้ต้องลองเช็คดู โอ้ไม่ มันยังกินไม่ได้อยู่ดี ต้องลองราดช็อกโกแลตอีกสักครั้ง เธอกำลังทำอะไรนะแมรี่ มันได้ผล ดูสิ มันดูเหมือนไอศครีมโคนเลย ฉันจะลองดู อร่อยจัง และที่สำคัญคือปลอดภัยด้วย ไม่มีหนามแม้แต่นิด แมรี่อย่าลืมว่าหนามอยู่ข้างในนะ ระวังด้วย โอเคนะ เอาล่ะ ฉันเตือนเธอแล้วนะ ระวังด้วย งั้นก็กินทั้งอันเลยละกัน โอ้มีอะไรที่ปากฉันด้วยอะไม่จริงนะหนามกระบองเพชร โอ๊ยใครก็ได้เอาช่วยออกที แมรี่ฉันเตือนเธอแล้วนะ ดีนะที่ฉันมีแหนบติดตัวตลอดเวลา เอาลิ้นของเธอมานี่สิ ฉันจะช่วยเธอเอง โอ้ระวังด้วยนะ เธอควรระวังให้มากกว่านี้นะ ก่อนที่เธอตัดสินใจกินกระบองเพชรนะ เธอพูดถูกออกหมดแล้วใช่ไหม เยี่ยมเลย ดีจังเคสขอบคุณ ไม่มีปัญหาเพื่อนรัก ว้าวกล้วย แล้วก็เม็ดสายรุ้งด้วยเจ๋ง ครั้งนี้เธอโชคดีกว่าฉันเยอะเลย ปลาดิบงั้นเหรอ โอ๊ยกระบองเพชรยังน่ากินกว่าอีก ฉันไม่อิจฉาเลยเค้กฉันลองนะ งั้นก็กล้วยแสนอร่อย ก่อนอื่นต้องเอาเปลือกออกก่อน ปอกเปลือกแล้วตอนนี้ก็สามารถจุ่มกับช็อกโกแลตได้ กล้วยกับช็อกโกแลตเป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดเลย
Wow.
และตอนนี้ฉันจะลองจุ่มในสายรุ้ง มันจะทำให้สวยและก็อร่อยยิ่งขึ้น ว้าว นี่เจ๋งมากเลย ฉันลองไม่ไหวแล้วที่จะลอง อร่อยจัง ตอนนี้ฉันกินกล้วยกับช็อกโกแลตแบบนี้เท่านั้นนะ เท่านี้ก็เรียบร้อย หมดแล้วกล้วย ตอนนี้ฉันยังมีสายรุ้งเหลืออยู่ นึกออกแล้ว เธอสามารถลงไปในน้ำพุได้ มันทำให้ช็อกโกแลตมีรสชาติที่อร่อยมากขึ้น โอ้โห เจ๋งจังเลย วิเศษสุดๆ อะไรกันเนี่ย น้ำพุเปลี่ยนสีงั้นเหรอ เจ๋ง โอ้ใช่ น่าเสียดายที่ฉันต้องจุ่มปลาหน้าขยะแขยงลงไปในของสวยๆแบบนี้ โอเค ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องกินอยู่ดี อาบน้ำปลาด้วยช็อกโกแลตสักหน่อย ก็ดูไม่เลวนะ ถึงมันยังเป็นปลาดิบก็เถอะ เพราะว่าเคลือบช็อกโกแลตหลอกนั้นเนี่ย โอเค ฉันจะลองดู พูดตามตรงมันแย่สุดๆเลยอะ อ๋อ รสชาติชวนอ้วกสุดๆเลย สงสารแมรี่อะแย่กว่าปลาดิบก็คือปลาดิบเคลือบช็อกโกแลตนี่แหละ เคที่น่าสงสาร เธอโชคร้ายมากเลยในรอบนี้ จะมีอะไรทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นบ้างนะ ฉันนึกออกแล้ว เคทเอาหลอดนี้ไปสิ แล้วฉันต้องทำยังไงกับมันนะ อ๋อ รู้แล้ว ไอเดียดีมากเลยแมรี่ เธอสามารถดื่มช็อกโกแลตจากน้ำพุได้โดยตรงเลย ฉันคิดว่ามันอร่อยเกินบรรยายเลย เห็นด้วย แต่ก็แค่ช็อกโกแลตกำลังจะหมดแล้วล่ะ เราดื่มมันหมดแล้วล่ะเคท ใช่ และมันอร่อยมากเลย ว้าว อะไรกันเนี่ยข้าวโพดเหรอ ฉันต้องราดในช็อกโกแลตจริงๆเหรอ
หืม
ส่วนฉันไม่มีปัญหาเลยมันฝรั่งฮับบ้ามาบ้ามันอร่อยมาก ช็อกโกแลตยิ่งอร่อยขึ้นไปอีก งั้นฉันเป็นคนแรกนะ ฉันก็ไม่ได้รีบร้อนให้กินเลย ดูนะ ดูสิ น่ากินจังเลย ฉันจะจุ่มมันลงในช็อกโกแลตยังไงดีนะ จากนั้นก็ปิดกล่อง แล้วก็เขย่าให้เข้ากัน เพื่อให้หมากฝรั่งเคลือบด้วยช็อกโกแลต โอ้ว้าว น่ากินสุดๆเลย และตอนนี้ฉันก็มีหมากฝรั่งรสช็อกโกแลตแล้วล่ะ อยากลองแล้ว ว้าว นี่แหละใช่เลย รสชาติแบบนี้แหละที่ต้องการกินให้หมดเลย เต็มคำ และตอนนี้ก็ถึงเวลาของลูกโป่งช็อกโกแลต เจ๋งนะ คอยดูสิมันเจ๋งมากเลย แต่ยังไม่หมดนะ ฉันยังมีหมูฝรั่งกล่องที่สองอยู่ ไปกันเลย ฉันจะทำเหมือนเดิมแล้วก็เท เขย่าเขย่า แล้วก็กินมันให้อร่อย กินเลย เยี่ยมมากเลยล่ะ เธอกินน่าอร่อยมากเลยเคท โอ้และลูกโป่งก็เจ๋งมากด้วย เธอพูดถูกแล้ว และข้าวโพดของเธอเป็นไงล่ะ ยังเต็มจานอยู่เลย ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำต้องกินไงอะ โอเค งั้นฉันจะลองจุ่มในช็อกโกแลตดู บางทีอาจจะอร่อยก็ได้นะ กลิ่นใช้ได้นี่ ฉันจะลองดู ก็ไม่แย่ ดีกว่ากระบองเพชรละกัน แต่ไม่อร่อยเท่าฮับบ้าบับบ้า ถ้าเราลองดัดแปลงสักหน่อยล่ะ ดีนะที่ฉันมีไฟในกระเป๋าพอดีเลย เปิดเครื่อง แล้วก็อุ่นเลย ถ้าทุกอย่างที่ฉันคิดถูกต้อง มันต้องออกมาหอมน่ากิน เป็นป๊อปคอร์นที่หอมและน่ากินที่สุดเลย ดูสิเค้กแถมยังเคลือบช็อกโกแลตด้วย รสชาติจะเป็นยังไงนะ มีป๊อปคอร์นนั้นก็หมายความว่าเธอสามารถดูวิดีโอเจ๋งๆได้นะ โอ้ว้าว challenge ทำอาหาร เจ๋งจัง ฉันชอบมาก ฉันเดาไม่ถูกเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะ โอ้ว้าว ฉันก็ชอบป๊อปคอร์นนะ ในระหว่างที่แมรี่กำลังดูเพลินๆ ฉันจะลองแอบพลิกสักหน่อย นี่ อย่าแตะนะ ฉันไม่แบ่งใครทั้งนั้นแหละ ดูสิน่าตื่นเต้นสุดๆเลย ช่างเถอะ กินป๊อปคอร์นของเธอไปเลยยายตะกละ ไม่ลองนะพวกนี้ไม่ไล่แล้ว อร่อยจัง มาแล้วขนม ว้าว ฉันได้คุกกี้โอริโอ เจ๋งแล้วเธอล่ะได้อะไร ฉันได้ขนมของเปรี้ยวจี๊ดมะนาว ลองนึกหน้าเธอตอนกินสิตลกแน่นอน
หืม
ใช่ ฉันจินตนาการได้ไม่ยากเลย บางทีให้ลองจุ่มเลมอนในช็อกโกแลตอาจจะไม่เปรี้ยวมากก็ได้ สงสัยจัง แต่ฉันต้องลองดูสินะ และต้องทำเร็วๆด้วย โอ้ไม่ ยังเปรี้ยวอยู่ดี ทำไมวันนี้ฉันโชคร้ายจังเลย ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะพูดยังไงกับเธอดีแมรี่ ใช่ ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไง ช่างเถอะจะลองจุ่มในน้ำพุอีกรอบนึง ฉันจะให้โอกาสแกอีกครั้ง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ยังเปรี้ยวเหมือนเดิม ก็ได้ ฉันต้องกินให้หมดให้เร็วที่สุดเลย เคทเธอจินตนาการไม่ออกถึงความทรมานของฉันหรอก เธอพูดถูก แค่มองเธอฉันก็เปรี้ยวแล้วล่ะ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว โอ้ไม่ไม่ไหวแล้ว โหแมรี่ทำไมร้องไห้ขนาดนั้นล่ะ เอาทิชชู่นี่ไปสิ เช็ดซะ หน้าของเธอได้สวยเหมือนเดิม ขอบคุณนะเคท เธอน่ารักมาก แมรี่ ฉันบอกให้เธอเช็ดหน้า ไม่ใช่สั่งน้ำมูกนะ โยนมันทิ้งไปเดี๋ยวนี้ เอาล่ะ เลิกเสียเวลาดีกว่า โอริโอของฉันรออยู่ โทษทีนะแมรี่ ฉันไม่มีเวลามาจัดการกับอารมณ์ของเธอหรอก คุกกี้แสนอร่อยกำลังรอฉันอยู่นะ และฉันอยากกินมันให้เร็วที่สุดเลย แต่ก่อนอื่นฉันต้องจุ่มลงไปในช็อกโกแลต คุกกี้เคลือบช็อกโกแลต เป็นช็อกโกแลต combo ของจริงเลย อร่อยจังเลย10 10 ปีเลยล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วล่ะ ก่อนอื่นต้องเอาคุกกี้ออกจากห่อให้หมด แล้วก็บดให้ละเอียดเลย นี่คือประโยชน์ของเทคนิคคาราเต้ของฉัน และตอนนี้ก็โขกหัว เยี่ยม เอาอีก เยี่ยมไปเลย เคทเธอเป็นอะไรมากมะ สบายหายห่วง เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลย จากนั้นก็เทช็อกโกแลตลงไปในถุงที่มีโอริโอบดละ เสียบไม้ลงไป แล้วก็เอาไปแช่แข็งได้ เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าจะออกมาเป็นยังไงล่ะ ฉันคิดว่ามันต้องอร่อยแน่นอน แบบนั้นเลย ตอนนี้ก็ต้องรอสักหน่อย เราไม่ได้รีบร้อนไปไหนนี่ เยี่ยมเลย ฉันใส่โอริโอไว้ในช่องแช่แข็งล่ะ และตอนนี้ก็จับเวลา 2-3 ชั่วโมงก็ได้แล้วเยี่ยมมาก ดูเหมือนว่าจะได้ผลนั้นเนี่ยเธอทำอะไรนะเคท เดี๋ยวเธอก็รู้ จับไม้แล้วก็ดึงออกจากถุงเลย เจ๋งมาก ดูสิแมรี่ นี่เป็นไอศครีมโอริโอที่เจ๋งที่สุดเลยล่ะ อร่อยจังเลย และถ้าเธอจุ่มไอศครีมลงไปในน้ำพุ มันจะยิ่งอร่อยยิ่งขึ้น
Wow.
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต และช็อกโกแลต อร่อย อร่อยจนหยุดไม่ได้เลยล่ะ โอเค ดูเหมือนว่าเธอกำลังมีปัญหานะ เธอเป็นอะไรไหม เธอแข็งไปแล้วจริงๆเหรอ ถ้าอย่างนั้นฉันต้องทำให้เธออุ่นด่วนเลย ผ้าห่มอุ่นๆน่าจะช่วยได้ ไอศครีมแสนอร่อย ขอบคุณนะแมรี่ ยินดีช่วยเพื่อนเสมอ เคสน่ากินจังเลย ช่างเธอยังไงเธอก็ไม่แบ่ง กินสิแมรี่ เพราะเธอคือคนช่วยชีวิตฉันนะ น่าสนใจจัง นี่มันคืออะไร โอ้ว้าว มาร์ชเมลโล่ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย ใช่ สยองมาก ฉันได้ชีสเหม็นล่ะ ครั้งนี้ฉันโชคร้ายสุดๆเลยอะฉันมีความคิดนิดนึง มาร์ชเมลโล่อาจจะช่วยเธอจากกลิ่นเหม็นได้ เคสเราเข้าจัดการชีสเราสิ ไม่งั้นเราหายใจไม่ออกแน่ ต้องกินจริงๆเหรอ ฉันไม่อยากกินเลยอะแล้วถ้าเอาไปจุ่มช็อกโกแลตกลิ่นมันจะหายไปไหมนะ ฉันคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยล่ะ โอเค จะลองกัดลงสักคำ น่าขยะแขยงสุดๆเลย ใครเป็นคนคิดชีสที่น่าขยะแขยงขนาดนี้เนี่ย แบบนี้เขาให้หนูกินเท่านั้นแหละ โอ้ฉันทำได้แล้วล่ะ โอ๊ยฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย เหม็นมากเลย ฉันต้องกลืนลงไปเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันต้องล้างปากสักหน่อยแล้วช็อกโกแลตเยี่ยม นี่แหละ โอ้แต่เลอะนิดหน่อย
Ew.
ต้องหาผ้ามาเช็ดหน้าด่วนเลย
What?
นี่เคทนี่เสื้อของฉันนะไม่ใช่ผ้าคีริ้วสักหน่อยทำไมไม่เช็ดเสื้อตัวเองล่ะ นี่มันเสื้อฉันนะ ก็ฉันไม่อยากเช็ดเสื้อตัวเองนี่แมรี่กินได้แล้ว จริงด้วยมาร์ชเมลโล่ของฉันมันกำลังรอฉันอยู่ จะเอาแท่งแรกจุ่มลงไปในช็อกโกแลต เยี่ยม อร่อยจังเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้ ฉันต้องลองจุ่มในน้ำพุอีกครั้ง มากกว่านี้ กินเท่าไหร่ก็ไม่พอเลย โอ้น่าอิจฉาจังเลย โทษทีนะเคทแต่มาร์ชเมลโล่เป็นของฉันคนเดียวและฉันจะกินมันเอง แบบนี้ใช่เลย อร่อยทุกชิ้น โอ้ยังเหลือมาร์ชเมลโล่อีกชิ้นหนึ่งอยู่บนน้ำพุล่ะ ไม่เป็นไรฉันจะกินแกเดี๋ยวนี้ ยังช้าไปนะอ่ะก็ได้มาประลองดาบกัน และผู้ชนะจะได้กินมาร์ชเมลโล่ชิ้นสุดท้ายและตอนนี้มันเป็นของฉันแล้วล่ะ ฉันจะลองดู อร่อยจริงๆด้วย ช่างเถอะงั้นฉันจะกินที่เหลือ ดูเหมือนว่ายังเหลืออีก2 ชิ้นนะ
Ooh.
หอมมากเลย แต่ก็อร่อยด้วย แมรี่มันอยู่ในรูจมูกของเธอมาก่อนนั่นแล้วไงมันก็อร่อยเหมือนกันแหละ ว้าวอมยิ้มมันต้องอร่อยอย่างแน่นอน ฉันก็ได้อมยิ้มเหมือนกันแต่มันใหญ่มาก ใหญ่งั้นเหรอดูของฉันก่อนสิใหญ่กว่าจานซะอีกเจ๋งไปเลย สาวๆฉันคิดว่าฉันกำลังตกหลุมรักละ เห็นมะมันสวย งั้นฉันขอเป็นคนแรกละกัน ฉันก็โชคดีเหมือนกัน อมยิ้มไม่ใช่แค่อร่อยนะยังสนุกอีกด้วย แม้ว่าการเล่นกับมันไม่เจ๋งเท่าการเลีย น่าเสียดายที่มันเล็กมากมันจบอย่างรวดเร็วเลย โมนิก้าเธอเริ่มกินได้แล้ว ด้วยความยินดี แต่ฉันจะไม่แค่เลียฉันจะทำอะไรที่เจ๋งกว่านั้น ตอนนี้ฉันไม่ได้มีแค่อมยิ้มอันเดียวแล้วฉันมีอมยิ้มเล็กๆอีกหลายอันเลย ไม่สนุกกันเหรอ ฉันสามารถกินมันได้นานขึ้นและมีความสุขมากขึ้น เห็นมะ โอ้มันอร่อยมากเลย โอ้เธอมีความคิดที่ดีมากเลย ฉันก็อยากได้ขนมเพิ่มอีกสักชิ้นนะ อยากกินจังเลย ฉันกินหมดแล้ว งั้นก็ลูซี่ถึงเวลากินแล้ว แปลกจังเลย มีบางอย่างผิดปกติกับเธอ ดูเหมือนว่าเธอตกหลุมรักอมยิ้มเข้าแล้วจริงๆ หมายความว่าตอนนี้มันเป็นของเราแล้ว นี่เธอทำอะไรลงไปเนี่ย ใครอนุญาตให้เธอแตะต้องขนมของฉันน่ะ แล้วเข้าเอาคืนมาเลยนะพวกขี้ขโมย เคทฉันบอกว่าเอาคืนมายังไงล่ะ สาวๆ ฉันต้องใช้เวทมนต์เพื่อให้อมยิ้มกลับมาเหมือนเดิมละ โอ้ที่รักของฉัน ตอนนี้จะไม่มีใครแตะต้องเธอได้อีกแล้ว อย่าแม้แต่มองอมยิ้มของฉันนะ มันเป็นของฉันคนเดียว ตะกล่าเอ้ย เธอต้องแบ่งมันกับเพื่อนของเธอสิ โอ๊ย แปลกจังเลย มันติดนะ แล้วทำไมล่ะ ฉันไม่ได้หนาวนี่ ฉันว่ามันคงหวานเกินไป และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอเมื่อเธอโลภ ฉันบอกเธอแล้ว ดูสิว่าตอนนี้เรามีอมยิ้มอีกเยอะเลย เยี่ยม สาวๆ ฉันมีหนอนเต็มถังเลยเจ๋งมากเลยใช่ไหมะ ฉันไม่มีถังแต่ก็ไม่เลวเหมือนกัน ส่วนฉันมีหนอนแค่ตัวเดียวเอง สาวๆ ฉันอนุญาตให้พวกเธออิจฉาฉันนะ ทำไมต้องอิจฉาด้วยล่ะ ฉันก็มีของอร่อยเหมือนกัน ถึงจะมีแค่ตัวเดียวแต่ก็ฉันสามารถทำอะไรกับมันได้ด้วยนะ เธอรู้มะเขาใช้หนอนตกปลาล่ะ ฉันสงสัยจังว่าจะจับอะไรได้นะ คอยดูแล้วกัน สาวๆ อย่าส่งเสียงดังนะ อย่าทำให้ปลาตกใจล่ะ ได้แล้ว ฉันจับได้แล้วล่ะ โอ้เห็นไหมมันคือปลาจริงๆด้วย แต่ฉันจับเยลลี่ปลาได้ด้วยเยลลี่หนอน และมันเจ๋งกว่าเยอะเลย ปลาตัวนี้สีสันสดใส หวานและก็อร่อยมาก งั้นก็แกกินหนอนของฉันไปแล้ว ฉันจะกินแกและกันเจ้าปลา โอ้พระเจ้าเจ๋งจังเลย แน่นอนฉันโชคดีมากเลยนะ ลูซี่ถึงตาเธอแล้วล่ะกินหนอนเลย ฉันจะกินมันแล้วนะ เคทฉันขอยืมเบ็ดตกปลาหน่อยได้มะ ฉันก็อยากลองตกปลาเหมือนกันนะ ฉันหวังว่าฉันจะจับอะไรเจ๋งๆได้ด้วยเยลลี่ถุงยักษ์นี่นะ เช่นเยลลี่ฉลามยังไงล่ะ หรือเธอจับเคสเจ้าเล่ห์ได้ เธอต้องจับตาดูเหยื่อของเธอให้ดีไม่อย่างนั้นอาจจะถูกขโมยได้นะ เออแล้วหนอนหายไปไหนแล้วล่ะ มันอยู่ที่ไหนกัน โอ้เคท เธอไม่ละอายใจบ้างเหรอ เอาหนอนของฉันคืนมานะ ถ้าเธอต้องการแบบนั้นแล้วก็ เอามาเดี๋ยวนี้ งั้นก็เอาไปเลยสิ โอ้เคทเธอไม่ละอายใจจริงๆเลยอ่ะ มันเต็มไปด้วยน้ำลายของเธอ แล้วตอนนี้ฉันจะไม่กินมันแล้วล่ะ โมนิก้าได้เวลากินหนอนแล้ว จริงๆก็ถึงเวลาแล้วล่ะ ฉันไม่ต้องการตกปลาด้วย ฉันกินหนอนอร่อยๆแบบนี้ดีกว่า สาวๆมาอร่อยสุดจะบรรยายเลย ฉันจะกินให้หมดเลยล่ะ สิ่งที่สำคัญต้องใส่ลงไปในปากของเธอให้เยอะที่สุดจะได้ไม่มีใครมันขโมยได้อย่างแน่นอน โอ้อร่อยจังเลย โมนิก้าให้เราบ้างได้มะ ไม่ล่ะ ฉันจะไม่ให้เธอแตะต้องหนอนสวิสเซตของฉันแน่นอน ลูซี่ เราต้องสอนบทเรียนให้ผู้หญิงคนโลภคนนี้นะ ซอสพริกเผ็ดๆจะช่วยเราได้ ใช่แล้วเป็นความคิดที่ดีมากเลย ฉันสงสัยจังว่าการกินรสเผ็ดจะเป็นยังไง ฉันคิดว่าโมนิก้าต้องชอบ เอาล่ะพร้อมแล้ว อร่อยจังเลย ฉันอยากกินอีกแล้วก็กินอีก โอ้ดีจัง แต่ดูเหมือนว่ามี อะไรแปลกๆทำไมมันเผ็ดจังเลยอ่ะ อ้ายเผ็ด แผนของเราได้ผล ตอนนี้โมนิก้าต้องจำบทเรียนนี้ไปตลอดชีวิตของเธอ การเป็นคนโลภนั้นไม่ดีเลย งั้นพวกเธอทำใช่ไหมเนี่ย เธอทำให้หนอนของฉันละลายไปหมดเลย ไม่ละอายใจอีกแล้วนะ เอาไปเลย ตอนนี้พวกเธอดูดีขึ้นมากเลยสีน้ำเงินเหมาะกับเธอนะ ฮ่าฮ่า พอ ทำไมฉันถึงได้ขวดที่เล็กที่สุดล่ะ เพราะฉันได้ขวดที่ใหญ่ที่สุดยังไงล่ะ หวังว่าข้างในจะมีของอร่อยๆนะ ฉันก็มีขวดที่เล็กกว่า แต่ฉันมั่นใจมันจะอร่อยเหมือนกัน ขวดของฉันเล็กเท่านิ้วเลยอะไม่ยุติธรรมเลย งั้นฉันจะดื่มเป็นคนแรกแล้วกัน ฉันหวังว่ามันเป็นสีเหลืองแต่ไม่ใช่ว่ามันทำมาจากมะนาวนะ อ๋อมันคือเจลลี่ และเจลลี่อร่อยเสมอเลย โอ้ดีจังเลย โอ้ให้ตายฉันอยากกินบ้าง สาวๆมันอร่อยมาก ฉันพร้อมจะกินเจลลี่ไปตลอดชีวิตเลยล่ะ แต่น่าเสียดายที่มันหมดแล้ว ทำไมฉันถึงได้ขวดเล็กขนาดนี้นะ อาจเพราะว่าเธอทำตัวไม่ดียังไงล่ะ ตอนนี้ฉันมีขวดใหญ่ และฉันมั่นใจว่าเจลลี่สีม่วงของฉันอร่อยกว่าเจลลี่สีเหลืองของเธอแน่นอน โอ้น่ากินจังเลย ดีจัง ฉันไม่เคยกินเจลลี่ที่อร่อยแบบนี้มาก่อนเลย รสชาติเหมือนเบอร์รี่ป่าเลย ฉันจะกินมันให้หมดเลยล่ะ ให้ตายเถอะลูซี่ ฉันเข้าใจเธอแล้ว นี่มันอร่อยมากเลย แล้วก็หมดเร็วมากด้วย เหลือแค่ก้นขวดเอง ฉันต้องขุดมันออกมา แต่ไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ และที่สำคัญที่สุดคือ มันอร่อยมากด้วย ดีจัง เคทเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเอานิ้วเข้าไปในขวดละ <laughs> ฉันทำได้ทุกอย่างแหละเพื่อเจลลี่ โอ้ใช่ ยังเหลืออีกนิดนึงละ โอ้นิ้วของฉันติดนะ ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ไอ้ขวดโง่ ออกนะ โอ้ยระวังหัวนะ เออช่างเถอะยังไงมันก็อร่อยมากอยู่ดีแล้วอะไรต่อละโมนิก้าถึงตาเธอแล้ว ในที่สุดฉันรู้อยู่แล้วว่าเจลลี่ของฉันมันอร่อย โอ้ย ให้ตายเถอะขวดมันทำให้ฉันเจ็บมากตรงหัวเนี่ย ฉันคิดว่าฉันสามารถจัดการกับเจลลี่ของฉันได้ดีกว่าเธอและฉันยังมีเยอะกว่าด้วย ฉันสามารถบีบมันออกมาได้แบบนี้ แปลกจัง ทำไมมันถึงไม่ออกมานะ ทำไมกันมันควรออกมาสิ มันคือเจลลี่นะมันทั้งนุ่มแล้วก็ยืดหยุ่นนะ โอ้ใช่แล้วดูเหมือนว่าจะได้ผลแล้วมันกำลังออกมาจากขวด ที่เหลือแค่ยกขึ้นแบบนี้ โอ้ว้าวมันต้องอร่อยมากแน่ๆ สาวๆฉันเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยฉันไม่กินอะไรแบบนี้อร่อยๆมานานแล้ว น่าเสียดายที่ขวดใหญ่แต่มันไม่พอสำหรับฉันน่ะ ฉันอยากได้มากกว่านี้ แต่ว่าเจลลี่อร่อยจริงๆเลยแล้วก็เหนียวนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร หรืออาจจะเป็น มือของฉันมันติดอยู่กับโต๊ะ ช่วยด้วยจะทำยังไงดีอ่ะ โมนิก้าเราก็ไม่รู้จะช่วยเธอยังไงอะ ไม่ต้องห่วงฉันอยู่นี่และสบายดี แต่ฉันหลุดออกมาแล้วแต่มือของฉันยังติดอยู่กับโต๊ะอยู่เลยทำยังไงดียังไงดี ยังไงดี ตอนนี้โมนิก้ากับโต๊ะก็เป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว <laughs>